สวัสดีครับผมนายปภาวิน คิดอ่าน ประชาสัมพันธ์สำนักงานฝ่ายวิชาการครับเดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นตึกวิชาการนะครับ มีขั้นไดสี่ขั้นครับ
รีวิว
มีพุ่มไม้เล็กๆตรงนี้ครับ ก่อนเข้าไปก็อย่าลืม กรุณาถอดรองเท้านะครับ ชั้นหนึ่งเป็นสำนักงานฝ่ายวิชาการนะครับ ชั้นสองมีสองห้องครับเป็นห้องบริการอินเทอร์เน็ตกับห้องเรียน smart classroom ครับ ส่วนห้องสามเป็นห้องสมุดกลางครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องหนึ่งกันเลยครับ จะเป็น ห้องเจ้าหน้าที่นะครับ ตรงฝั่งขวา ก็มี ที่ไทยครับ สิงคโปร์ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำผู้ชายกับห้องน้ำผู้หญิง มาดูห้องน้ำผู้ชายกันครับ ห้องน้ำผู้ชายก็จะมีสองห้องน้ำครับแล้วก็โถฉี่ประมาณห้าโถ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำผู้หญิงครับก็น่าจะเหมือนกัน นี่เป็นห้องรองผู้ อำนวยการครับฝ่ายวิชาการ ห้องก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นสองกันนะครับ นี่ก็เป็นห้องสองครับ นี่เป็นห้องบริการอินเทอร์เน็ตครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นห้องเรียน smart classroom ครับ ตอนนี้เขาปิดอยู่ครับเข้าไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูชั้นสามกันนะครับ อันนี้ก็เป็นสวิตช์เปิดไฟนะครับของชั้นสอง ในตึกนี้ถือว่าอากาศดีมากครับไม่ร้อนเลย ส่วนนี้ก็เป็นมุมนะ อันนี้ก็จะเป็นแผนกไฟฟ้านะครับกับอิเล็กทรอนิกส์ครับ อันนี้จะเป็นห้องประชุม สี่สิบสี่ ปีของทางวิทยาลัยเทคนิคพะเยาครับ อันนี้ก็จะเป็น ห้องเก็บของครับ เดี๋ยวเรามาดูวิวกันก่อนนะครับ วิวก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสนามฟุตซอลของแผนกไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็เป็น ต้นมะละกอ กับต้นกล้วยนะครับ ผมขอจบการประชาสัมพันธ์แต่เพียงเท่านี้ครับ ผมครับ